สวัสดีครับ คุณอยู่กับ Console Gamer Station นะครับ กลับมาอีกครั้งกับการ unbox แกะกล่องรีวิว ก็จะเป็นการรีวิวแผ่นเกม หรือว่าตลับเกมธรรมดาธรรมดาเวอร์ชัน Standard บ้างเวอร์ชันพิเศษบ้างนะครับ มาดูว่าสำหรับสายสะสมแล้วคุ้มค่าแค่ไหนที่จะซื้อเกมเป็นแบบแผ่นหรือว่าแบบ physical มาเก็บเอาไว้เป็นคอลเลกชันนะครับ และคราวนี้ก็เป็นเกมของฝั่ง PlayStation นะ เป็น Console Exclusive ของ PlayStation ห้า ซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่ใช่เกมใหม่นะ แต่ว่าทีมงานเขาบอกว่าเป็นการรีเมคใหม่หมดกับเกม The Last of Us Part วัน นะครับ ซึ่งตัวเกม Original จริงๆเนี่ยก็ออกไปตั้งแต่สมัยปลายยุค Play สาม แล้วก็มีการเอาตัวเกมเวอร์ชันนั้นเนี่ยมา remaster ให้กับ Play สี่ แล้วรอบหนึ่งนะครับ แต่ว่าคราวนี้เนี่ยสำหรับเวอร์ชัน Play ห้า เขารีเมคใหม่งานภาพงานกราฟิกอะไรใหม่หมด แต่ว่าพวกเนื้อเรื่องระบบหลักๆเนี่ยยังคงเหมือนเดิมนะก็มาดูกันนะว่าเวอร์ชันแผ่นหรือว่า Standard Edition ของเกมนี้บน PlayStation ห้า เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก่อนอื่นนะเรามาดูภายนอกกันก่อนเลยนะ สิ่งแรกนะครับที่โดดเด่นมากๆก็คือเกมนี้รองรับภาษาไทยนะครับนี่น่าจะเป็นอีกหนึ่งอย่างที่ทำให้แฟนๆชาวไทยหลายคนยอมซื้อเวอร์ชันรีเมคนี้อีกรอบทั้งที่เคยเล่นบน Play สาม หรือว่า Play สี่ ไปแล้วก็คือได้รู้เนื้อเรื่องเพิ่มขึ้นภาษาไทยนั่นเอง ส่วนหน้าปกนะก็เป็นเอลลี่กับโจเอลนะสองตัวละครหลักของภาคนี้ แล้วก็มีชื่อเกม The Last of Us นะครับ ซึ่งรอบนี้เนี่ยเขาใส่คำว่า Part วัน เข้าไป น่าจะให้สอดคล้องกับ Part ทู ที่เพิ่งจะออกไป สอง ปีที่ผ่านมานะครับ แล้วก็โทนสีก็เน้นเป็นสีมืดๆหม่นๆหน่อยนะครับ เป็นสีดำตัดกับสีน้ำตาลเหลืองที่เป็นฉากหลังนะก็ให้อารมณ์แบบ Post Apocalypse ได้อยู่นะครับ แล้วก็มีพวกโลโก้ของค่ายที่ทำ อันนี้เป็นโซน สาม นะครับ โซนประเทศไทยนะครับ แล้วก็อันนี้เขาบอกว่ามี Initial Premium Insight ด้วยนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นอะไร ส่วนด้านข้างนะครับ ก็ใช้โทนของปกเนี่ยยาวมาถึงสันข้าง พร้อมกับโลโก้เกม The Last of Us Part วัน นะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ นี่ก็จะเป็น screenshot แล้วก็หน้าของตัวละครโจเอลกับเอลลี่เล็กๆน้อยๆ แล้วก็มีรายละเอียดนะครับว่าเราจะได้รับประสบการณ์ของการเล่าเรื่องที่สะเทือนอารมณ์นะครับ ของเรื่องราวตัวละครที่ยากที่จะลืมนะใน The Last of Us ที่ได้รับรางวัลกว่า สองร้อย รางวัลในปีที่เกมออกนะครับ อันนี้เขาเน้นอีกทีหนึ่งนะว่า Rebuild from the ground up นะก็คือสร้างใหม่หมดเลยสำหรับ PlayStation ห้า Console โดยเฉพาะ อันนี้ก็บอกเนื้อเรื่องเล็กๆน้อยๆนะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยก็ติดพวกโรคระบาดทำให้กลายเป็นสัตว์ประหลาดอะไรประมาณนี้ ตัวเอกโจเอลนะก็ได้พบกับเอลลี่นะครับ แล้วก็ดำเนินเรื่องไปด้วยกันผจญภัยแบบข้ามประเทศเลยนะประมาณนั้น นอกจากนั้นตรงนี้เขาก็บอกนะครับว่ารวมเอา The Last of Us Single Player Story แล้วก็ Celebrate Prequel Chapter ก็คือ Left Behind นะนี่เป็น ดี แอล ซี ที่ตอนสมัยเวอร์ชันที่แล้วก็มีออกมานะ อันนี้ก็รวมมาให้เสร็จเรียบร้อยเลย ตัวเกมนะอันนี้แน่นอนนะเล่นได้ หนึ่ง คนแล้วก็ภาคนี้ตัดโหมดที่เป็น Multiplayer ออกไปแล้วนะครับ ใช้เนื้อที่ เจ็ดสิบเก้า กิกนะครับ ก็เตรียมกันไว้ให้ดีด้วย แล้วก็นี่นะครับ รองรับฟีเจอร์สั่นนะ Haptic Feedback แล้วก็ Adaptive Trigger นะ Support ด้วย แล้วก็เป็นรายละเอียดของตัวแผ่น แล้วก็ด้านล่างนะครับ ตรงนี้ Voice เป็นภาษาอังกฤษ ส่วน Subtitle นะ ที่แผ่นเนี่ยเขียนว่าอังกฤษ จีนนะครับ แต่ว่าภาษาไทยเนี่ยมันแปะสติกเกอร์ไว้ด้านนอกอยู่แล้วนะ ก็น่าจะมีมาให้นะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูด้านในกัน โอเค สำหรับด้านในนะครับ นี่เรามาดู Voucher กันก่อน นี้เป็น Information ธรรมดานะครับ ส่วนอันนี้เป็น The Last of Us Part วัน Digital Content นะครับ มี Bonus Supplements พวกยาอะไรพวกนี้ แล้วก็ Bonus Weapon Parts นะ ให้ชิ้นส่วนมาให้อัปเกรดอาวุธประมาณนั้นนะครับ อ่า อันนี้ระยะเวลานี้อยู่ถึงเดือน เก้า นะ ปี สองพันยี่สิบสี่ คราวนี้ก่อนที่จะมาดูที่ตัวแผ่นนะครับ ด้านในมีปกในให้ด้วยนะครับ ก็สามารถที่จะสลับเอาไปใช้เป็นปกนอกได้ แต่ว่าลวดลายด้านหน้าเนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างใกล้เคียงกับอันนี้เลย แค่ตัดหัวที่เป็น Play ห้า ออกไปนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็น Artwork สไตล์แบบวาดๆหน่อยนะ ก็โอเคอยู่นะ ดีกว่าไม่มีปกในมาให้ ส่วนตัวแผ่นนะครับ ใช้ธีมเดียวกับหน้าปกนะ ก็คือเป็นโทนแบบน้ำตาลเหลืองๆ ดูเหงาๆหน่อยนะครับ แต่ว่าไม่ได้เอารูปโจเอลกับเอลลี่มาขึ้นปกแล้วนะครับ ก็ถือว่าสวยงามเรียบๆดีเหมือนกันนะ แล้วก็ออกแนวรกร้างว่างเปล่าหน่อยๆนะ เข้ากับอารมณ์ของเกมอยู่ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นอุปกรณ์ในกล่องที่ให้มากับเกม The Last of Us Part วัน เวอร์ชัน Standard นะ ของเครื่อง PlayStation ไฟว์ นะ ก็มีให้มาประมาณนี้ งั้นเดี๋ยวเราไปดูคะแนนรีวิวกัน ก็เหมือนเช่นเดิมนะครับ ว่าคะแนนรีวิวนี้จะไม่ได้รวมถึงคอนเทนต์ความสนุกของตัวเกม จะพูดถึงแค่ตัว artwork ของตัวกล่องตัวปก ปกหน้าปกหลังปกใน ตัวแผ่นเกม แล้วก็สิ่งที่ให้มาในกล่องเท่านั้นนะ ส่วนใครที่สนใจรับชมรีวิวคอนเทนต์ฉบับเต็มของตัวเกมก็ติดตามได้จากทาง Channel เช่นกัน รวมไปถึง First Impression นะครับ ไลฟ์สดเล่นเกมนี้ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงแรกว่า Feeling เป็นยังไง ก็สามารถรับชมได้ คิดเห็นอย่างไรบ้างนะครับ กับเกม The Last of Us Part วัน ทั้งตัวแผ่นตัวกล่องตัวเกมก็พูดคุยกันได้ในคอมเมนต์เหมือนเช่นเดิมนะครับ สุดท้ายก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์คลิปจาก Console Gamer Station หรือท่านไหนอยากจะสนับสนุนช่องเป็นพิเศษ ก็สามารถกดจอยหรือว่ากดสมัครใต้คลิปได้นะครับ เพียงเดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้น สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณครับ